สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาปลูก ผักไฮโดรโปนิกนะครับแบบน้ำนิ่งนะครับผม ก็เป็นการปลูกในกระบะนะครับผม กระบะหรือกระมังนะครับขนาดเล็กนะครับรูปสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับรูปทรงตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ1กระบะนะครับก็จะทำการปลูกได้12หลุมนะครับหรือ12ต้นนะครับผม ถ้า เพื่อนๆนะครับปลูกเป็นผักบุ้งนะครับ หรือผักต้นหอมอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถเจาะถี่กว่านี้นะครับซึ่งการ ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับข้อดีของเขานะครับก็คือการ ที่เราไม่ต้องรดน้ำนะครับทุกๆวันนะครับผม เพียงแค่ หมั่น ดูนะครับว่าน้ำมันพร่องไปประมาณไหนแล้วนะครับถ้าน้ำพร่องไปเยอะนะครับก็ให้เราเติมน้ำลงไปนะครับน้ำที่เราใช้นะครับก็เป็น น้ำที่เราผสมด้วยปุ๋ย AB นะครับปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับผม ซึ่งวิธีการผสมนะครับเขาก็มีอัตราส่วนนะครับ เขียนบอกนะครับ ข้างขวดนะครับที่เราซื้อมานะครับผมสำหรับปุ๋ย AB นะครับหรือปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับผม ข้อดีนะครับที่บอกไปแล้วนะครับก็คือไม่ต้องรดน้ำทุกๆวันนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการรดน้ำบ่อยๆ ข้อที่2นะครับเวลาฝนตกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าดินนะครับจะมากระเด็น โดนใบผักนะครับผม ตัวนี้ นะครับก็ทำให้ผักของเรานะครับสะอาดปลอดจาก ดินนะครับที่เลอะด้วยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดี นะครับ ข้อต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อก็คือ เราสามารถนะครับย้ายนะครับเคลื่อนที่ได้นะครับสำหรับการปลูกในกระบะลักษณะประมาณนี้นะครับผม แตกต่างกับการทำโครงโรงเรือนนะครับปลูกแบบเป็นกิจจลักษณะนะครับแบบนั้นนะครับต้องมีเนื้อที่ ที่แบบ สักนิดนึงนะครับมีเนื้อที่สักนิดนึงในการสร้างโรงนะครับ เพื่อจะทำการปลูกนะครับ ตัวนี้นะครับก็สะดวกนะครับยกไปวางตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนวิธีนะครับการเพาะต้นอ่อนของผมนะครับก็ใช้เป็นการโรยเมล็ดลง ถาดดินแบบนี้เลยนะครับ รอให้เขาขึ้นนะครับลักษณะนี้ค่อยนำช้อนนะครับมาคัด เอารวมทั้งรากเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คัดเอารากขึ้นมาด้วยนะครับ จากนั้นนะครับค่อยเอา ตัวรากตัวดินตัวนี้นะครับไปล้างน้ำนะครับคัดให้มีรากลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็เอามาล้างน้ำนะครับนี่นะครับ แล้วค่อยทำการใส่ในฟองน้ำนะครับ ส่วนขั้นตอนการใส่นะครับ วิธีที่ทำให้ใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับผม ไปรับชมกันตอนท้ายคลิปนะครับ เป็นเทคนิคนะครับที่ช่วย ใส่ ต้นผักตัวนี้นะครับ เข้าไปในโฟมนะครับ ง่ายๆนะครับ โฟมลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวชมกันท้ายคลิปนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการทำนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้ก็จะมีหลักๆแล้วนะครับ ก็คือกะละมังนะครับหนึ่งอย่าง กะละมังตัวนี้นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับใน ช่องทางออนไลน์นะครับ ก็มีนะครับใน Lazada ก็มีนะครับ หรือใกล้บ้านนะครับ ร้านทุกอย่าง 20 นะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 39 บาทนะครับ ส่วน ไปเปิดดูในเว็บนะครับ Lazada เขาขาย ชิ้นละ 29 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถาดเพาะนะครับ ถาดหลุมนะครับ แบบพลาสติกอย่างนี้นะครับ แบบบาง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาที่ถูกหน่อยนะครับ แผ่นละ 19 บาทนะครับ 1 แผ่นเขาจะ มีให้ 80 หลุมนะครับผม สำหรับถาดเพาะตัวนี้นะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ 19 บาท 1 แผ่น 80 หลุมนะครับผม ผมซื้อมา 2 แผ่นนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นโฟมนะครับ โฟมตัวนี้นะครับที่เราจะใช้ ใส่ต้นผักนะครับ ของเรานี่นะครับ เขาบากมาให้เสร็จนะครับ 1 แผ่นนะครับ ก็จะมีประมาณ 90 ชิ้นนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถปลูกได้ 90 ต้นนะครับ แผ่นหนึ่งก็ 9 บาทนะครับผม ตัวนี้ผมก็ซื้อมา 2 แผ่นนะครับ ทั้งหมด 18 บาท ก็ไม่รวมค่าจัดส่งเช่นกันนะครับ ส่วนปุ๋ย AB นะครับ ก็มีหลายขนาดให้เลือกนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาชุดนี้นะครับ ขวดละ 300 ซีซีนะครับ ชุดหนึ่ง 37 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็ซื้อมาชุดเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ3 อย่างนะครับ 1 2 3 โฟมนะครับ 2 ชิ้น ตัวนี้2 แผ่นนะครับ แผ่นหนึ่ง80 หลุมกล่าวไปแล้วนะครับ 2 แผ่นก็ 160 หลุม ตัวนี้ 2 ชิ้นนะครับ 3 อย่างรวมกันก็ 144 บาทนะครับ ที่ผมซื้อมารวมค่าจัดส่งนะครับผม ก็ ใช้ทุนประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ ก็ใบละ 39 บาทที่ผมซื้อมา มาตัวสุดท้ายนะครับ ตัวต่อไปที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ คือแผ่นโฟมนะครับ แผ่นใหญ่นะครับ ขนาดนี้นะครับ กว้าง 60 นะครับ ยาว1เมตร20นะครับ มันมี2ขนาด2ราคานะครับ ขนาดราคาก็ตามความหนาของแผ่นนะครับ จริงๆแล้วเราใช้ความหนาขนาดนี้ก็ได้นะครับ ราคาก็ถูกกว่าด้วยนะครับ ความหนา3ต่อ4นะครับ ก็นี้นะครับ ราคาของเขาเลยนะครับ29 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หนา1นิ้วก็ต่างกัน10 บาทนะครับ39 บาท นี่นะครับ ก็เป็นแผ่นโฟมนะครับกับราคา วัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการทำนะครับไม่ยากนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เราทำการตัดแผ่นโฟมนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็วัดจากภายในนะครับนี่นะครับ ภายในกระบะของเรานะครับ จะเป็นกระบะหรือกระมังก็ได้นะครับ วัดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมวัดได้กว้างนะครับ34นะครับ ส่วนยาวนะครับ44นะครับ พอวัดมาแล้วนะครับ ก็ทำการวัดตัดแผ่นโฟมนะครับ แผ่นโฟม1แผ่นนะครับ ก็จะได้ แผ่นขนาดนี้นะครับ3แผ่น นะครับ แบบที่เราไม่ต้องต่อนะครับ3แผ่น แล้วก็อีก1แผ่นนะครับ โดยการเอามาต่อกันนะครับ ประกอบกัน อย่างนี้นะครับ ก็เอา ชิ้นประมาณนี้นะครับ มาประกอบกันนี่นะครับ ก็เดี๋ยวทากาวนะครับนำกาวตาช้างมาหยอดนะครับ มันก็จะติดกันแล้วนะครับ ก็ใช้ได้อีก1กะละมังนะครับผม สำหรับแผ่นนี้นะครับ สรุปนะครับ แผ่นโฟมใหญ่นะครับ1แผ่น จะได้4กระบะนะครับผม เมื่อเราทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ เรานะครับเจาะหลุมนะครับ วิธีการเจาะหลุมนะครับ ก็ใช้ ท่อ PVC นะครับ ขนาด1นิ้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการฝนนะครับ ฝนขอบๆนะครับ แบบนี้สักหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ฝนให้บางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อฝนให้บางเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการเจาะได้เลยนะครับ ซึ่งการเจาะนะครับ ก็ให้เรากดลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการหมุนท่อ PVC ตัวนี้นะครับ รวมถึงกดลงไปด้วยนะครับ กดลงไปด้านล่างนะครับ ลักษณะนี้ พอเรารู้สึกว่ามันทะลุแล้วนะครับ เราก็ดึง ท่อ PVC ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้1รูนะครับ1ช่อง ประมาณนี้ ถ้ามันยาวเกินไปเราก็หาไม้หรือเหล็กนะครับ มาดัน ขออนุญาตนะครับ ผม ถ่ายทำ1มือนะครับเนี่ยครับมาสอดนะครับ แล้วก็ดัน นี่นะครับออก ลักษณะดีนะครับ แล้วก็นำไปทำการเจาะใหม่ได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ วิธีการเจาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนระยะห่างนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะเลือกใช้นะครับ ว่าจะเอาระยะห่างของ ผักของเพื่อนๆนะครับ ประมาณไหน ตัวผมเองนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ 12 หลุมนะครับ โดยมีระยะห่างเท่ากัน นะครับ ด้านกว้างก็ใช้เป็น3แถว ด้านยาวนะครับ ก็ใช้เป็น4นะครับ ครับจะประมาณนี้ ก็ขอแนะนำนะครับ วิธีนะครับในการทำคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม เนื่องจาก ไม่อยากให้วิดีโอนะครับ มัน ยาวเกินไปนะครับผม เมื่อเราได้ลักษณะประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถนำต้นพันธุ์นะครับ ลงได้เลยนะครับ โดยให้เรานะครับใส่น้ำ ที่ผสมปุ๋ยไฮโดรโปนิกตามอัตราส่วนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาใส่ในกระบะได้เลยนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้ล้นไม่ต้องให้เต็มนะครับ ให้ประมาณนี้ก็พอนะครับผม ให้เหลือสัก1ข้อนิ้วก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ขอยกตัวอย่างเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ เราก็สามารถลอยได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วค่อยนำต้นพันธุ์มาลงนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการลงต้นพันธุ์นะครับ แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือหลอดนะครับ นี่นะครับ เป็นหลอดพลาสติกนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ช่องรูก็โตนิดนึงนะครับ ผม ชานมไข่มุกก็ได้นะครับ แต่ว่า อาจจะใหญ่เกินไปสักหน่อย ก็ให้มันเล็กกว่าชานมไข่มุกสักนิดนึงก็ได้นะครับ ขนาดนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราทำการเด็ด ตัวโฟมตัวนี้นะครับ แช่น้ำซะก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ขอสาธิตประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ เอามาขยำนะครับ บีบนะครับ เนื่องจากถ้าเราไม่ขยำในน้ำนะครับ ไม่บีบในน้ำเขาก็จะลอยลักษณะนี้ไม่อุ้มน้ำนะครับ ถ้าเราขยำนะครับ เขาจะอุ้มน้ำนี่นะครับ ก็คือซับน้ำนะครับ ก็เอามาขยำสักหน่อยนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ สังเกตว่าเขาเริ่มอุ้มน้ำได้แล้วนะครับ ก็พอนะครับ แล้วก็ลอยไว้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทำการคัดต้นนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ อย่างของผมใช้ตรงตัวนี้นะครับ ประกาศแล้วกันนะครับ ก็บีบเอาดินออกเล็กน้อยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำให้รากเขาขาดนะครับ เยอะนะครับผม สลัดดินเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เอามาล้างในน้ำ นี่นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ พร้อมรากนะครับ นี่นะครับ พร้อมรากลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เรานะครับใช้ หลอดนะครับตัวนี้นะครับ ก็แยงเข้าไปในโฟมนะครับ ที่เขาบากเอาไว้แล้วนะครับนี่นะครับ จะมีช่องรูบากนะครับ เอาหลอดนะครับแยงลงไปนะครับ แล้วก็ ให้ด้านท้ายนะครับทะลุเล็กน้อยนะครับ ทำการตัดนะครับ ตัดหลอดนะครับ ด้านบนให้ด้านบนนะครับ ก็โผล่มาเล็กน้อยเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ ขึ้นลงได้นะครับ จากนั้นนะครับก็นำผักนะครับ ต้นอ่อนของเรานะครับ ที่เราจะลงนะครับ สวมลงไปนะครับผม ถ้าเราแหย่ไม่ลงนะครับ ก็ให้เราจับประคองรากแบบนี้นะครับ ดันโคนลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็กดหลอดนะครับ จับต้นด้านบนไว้เล็กน้อยนะครับ หงายครับ ดึงรากนะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการลงต้นง่ายๆนะครับ อีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ แยงลงไปเลยนะครับ กดลงไปนะครับ จากนั้นก็ดึงนะครับ เท่านี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ สวมลงไปเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ กด แล้วก็ดึง นะครับ ถ้ามีรากโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะดีนะครับ แบบนี้ ทำลักษณะนี้นะครับ จะช่วยให้เรา ลงต้นพันธุ์ได้เร็วนะครับผม อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาพร้อมรากด้วยนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการลงต้นนะครับผม โดยใช้หลอดนะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ไว ขึ้นนะครับ เมื่อเราลงต้นลักษณะนี้เสร็จแล้วครับ เราก็นำมาหยอดได้เลยนะครับ หยอดในถาดเพาะที่เราใส่น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เอาตั้งไว้ในร่มนะครับ ก่อน สัก 3-7 วันนะครับ ร่มลำไรก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงแรกๆนะครับ ให้เราใช้น้ำนะครับ จากบัวรดน้ำนะครับ ขนาดเล็กก็ได้นะครับ เอามาราดใบนะครับ <coughs> พรมใบสักหน่อยนะครับ ทุกๆวัน นะครับ เพื่อให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับ ให้เขาตั้งตัวได้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราค่อยปล่อยให้เขาเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติเรื่อยๆนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้ ผักนะครับไฮโดรโปนิกนะครับ ปลูกเอาไว้กินเองนะครับ หรือเอาไปจำหน่ายก็ได้นะครับ แบบง่ายๆแล้วนะครับผม ซึ่ง กระบะ โฟมทั้งหมดนะครับ ต้นทุนนะครับ พวกนี้นะครับเราสามารถใช้ต่อได้ยาวๆนะครับ แตกต่างจากดินนะครับ ถ้าเราลงทุนซื้อดินปลูกนะครับ ดินถุง เขาก็จะมีอายุในการเสื่อมโทรมนะครับผม แต่ตัวนี้นะครับเราสามารถใช้ได้นานนะครับ เป็นปีๆนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ